สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสาธิตวิธีการใช้งานเบื้องต้นของเจ้าสิ่งนี้ค่ะ พัดลมไอเย็น Volitaa รุ่น Y3 นะคะ ตัวนี้มาด้วยกันถึง 2 สีนะคะ จะมีอีกสีหนึ่งคือสีเขียวนะคะ แต่ส่วนตัวที่นำมาสาธิตวันนี้จะเป็นสีขาว เป็นสีที่ฮิตฮอตที่สุดในตอนนี้ค่ะ Volitaa พัดลมไอเย็นรุ่น Y3 ค่ะ ขนาดกระทัดรัดนะคะ พกพาสะดวกมากๆนะคะ ในสไตล์มินิมอลวินเทจค่ะ พร้อมหูหิ้วสายหนังแบบนี้เลยนะคะ พกพาสะดวกใช้งานง่าย เพียงแค่เติมน้ำหรือน้ำแข็งค่ะ ก็ทำให้คุณได้สัมผัสกับสายลมเย็นที่สดชื่นนะคะ ตัวนี้ค่ะน้ำหนักเบาค่ะ เพียง 815 กรัมเท่านั้น กำลังไฟ 1,000 มิลลิแอมป์ค่ะ ความจุน้ำที่ 2.4 ลิตร และมาพร้อมกับสายชาร์จ USB พกพาไปได้ทุกที่ค่ะ วันนี้จะมาสาธิตกันเลยนะคะ เบื้องต้นค่ะให้ เพื่อนๆเติมน้ำในช่องนี้ด้านบนนะคะ อันนี้หนิงได้เติมไปแล้วนิดนึงนะคะ อันนี้เติมสาธิตให้ดูนะคะ ไม่ต้องเติมจนเยอะเกินไปนะคะ อาจจะเกิดการล้นระหว่างที่เรากำลังใช้งานอยู่นะคะ ปิดฝาค่ะ แล้วก็ปุ่มใช้งานเรียบง่ายสะดวกมากๆ เพราะมีแค่ 2 ปุ่มเท่านั้นค่ะ มีแค่ปุ่มในรูปของพัดลมที่จะเป็นการเปิดสวิตช์ on off นะคะ เร่งความแรงได้ถึง 3 ระดับ 1 ถึง 3 นะคะ 3 ก็คือแรงสุด แล้วก็ถ้าเพื่อนๆเกิดการเติมน้ำแข็งขึ้นมา อยากจะใช้ไอเย็นจากตัวน้ำแข็งให้เพิ่มยิ่งขึ้นค่ะ ก็กดเข้าไปตรงปุ่มของรูปหยดน้ำค่ะ เพียงเท่านี้ก็จะได้สัมผัสไอเย็นแบบง่ายๆค่ะ เดี๋ยวเริ่มกันเลยนะคะ อันนี้เปิดรูปพัดลมก่อนนะคะ เปิดไปที่รูปพัดลมก่อน ระดับที่ 3 นะคะ และอยากสัมผัสไอความเย็นจากน้ำแข็ง ก็คือกดปุ่มนี้ 1 ครั้งเท่านั้นค่ะ อันนี้เปิดเรียบร้อย เดี๋ยวหนิงจะแปะโพสต์อิทตัวนี้เพื่อเทสแรงลมนะคะ นี่ค่ะ เห็นเล็กๆแบบนี้นะคะ ครอบคลุมพื้นที่ได้ถึง 10 ถึง 12 ตารางเมตรทีเดียวนะคะ เหมาะมากสำหรับตั้งบนโต๊ะทำงานเพื่อให้มุมโต๊ะทำงานดูดีมากขึ้นนะคะ หรือจะไว้ใกล้ๆกับเตียงของเรานะคะ ก็เย็นสบายเพราะตัวนี้ค่ะ เสียงเงียบมากๆค่ะ ยังไงสนใจติดต่อสั่งซื้อได้เลยนะคะและอย่าลืมแนะนำเพื่อนๆนะคะ ไปซื้อกันต่อด้วยนะคะนำคลิปวิธีการนี้ไปใช้กันได้เลยค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ